ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารส่วนล่างนะคะ อ่า ไฮโซกันเลยทีเดียว นี่เป็นบันไดนะคะ ที่ลงลงมาจากด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในเรือสำเภาทองนะคะ ของบริษัทซิมรันโกไดนะคะ คือว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่แบบอลังการมากนะคะ ทำด้วยไม้สักทั้งมาทั้งเรือเลยนะคะ แล้วก็ เหมาะสำหรับเอ่อ long flight long long flight อะค่ะ คือเหมือนกับว่า diving นานๆเขาจะใช้เรือลำนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างของเรือลำนี้ค่ะ จะประกอบด้วยห้องต่างๆมากมายเลยนะคะ เรามาดูกันซิว่า ห้องนั้นมีห้องอะไรบ้างอลังการขนาดไหนนะคะ ตามเลยค่ะ อ่า ห้องจะมีอยู่สามแบบนะคะ นี่ก็คือเป็นแบบแรกค่ะ โอเคค่ะ อ่า แบบที่สองนะคะ อ่า จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ไปดูกันแบบที่สาม ส่วนห้องน้ำสามห้องเนี่ยจะเหมือนกันนะคะ ทั้งสามห้องเลย มาดูกันแบบที่สามค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำนี้ก็ เหมือนจะเล็กใช่ไหมคะ แต่เปล่าค่ะ น่ะ ใหญ่ทีเดียวเลย นะคะ ประกอบด้วยอ่างล้างมือกระจกนะคะ เครื่องปรับน้ำอุ่นนะคะ ที่ใส่ทิชชู่ แล้วก็ ชักโครกนะคะ ถังขยะใบเล็กก็มีนะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะเหมือนกันทั้งสามห้องเลยค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นโต๊ะไว้นั่งรับประทานอาหารนะคะ เป็นแบบซีวิวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนกันนะคะ โอเคค่ะ คัดค่ะ <laughs> ถ่ายแล้วแล้ว
วิดีโอ
เออ
มีวันยี่สิบด้วย
นี่คือภาพบรรยากาศบนเรือนะคะ
ขอบคุณพี่เกียรติครับ
อ่า
ขณะนี้อาหารเราพร้อมแล้วนะครับ โดยเชฟคุณปอ
เรือใบใหญ่มาก
นะครับ อา ขอเรียนเชฟวันนี้หน่อยหนึ่ง เชิญนะเชิญเชิญเชิญโชว์ตัวหน่อยนะฮะวันนี้ถ้าอาหารไม่อร่อยอย่างที่เราได้โม้มาจากท่าเรือแล้วเนี่ย คนนี้ต้องเนี่ยต้องโดนนะฮะคุณปออ่า
เป็นพิธีกรประจำเรือนะคะเนี่ย
คุณปอชื่อจริงๆชื่ออะไรนะฮะ
ธวัชชัยครับ
อ่ามาจากโรงแรมที่เคยทำงาน
ไอแลนด์รีสอร์ทเรสซิเดนซ์ครับ
นะครับอาพอดี น้องก็ได้มาร่วมงานกับเราที่นี่นะครับเขาจะมาเป็นเชฟดูแล เรื่องอาหารบนเรือสำเภาทอง นะครับลำนี้แล้วเรายังมีเชฟจาก
นี่เหมือนกันเว้ย ทำอาหารอะไรนะ
บันทึกอยู่นะ
โรงแรมอีกที่หนึ่งที่อยู่บนเรือ ซีเพร์ลนะครับที่ลูกค้า day trip ของท่านไปใช้บริการกับเราแล้วท่านจะได้รับบริการอาหารนะครับวันนี้คุณปอมีเมนูอะไรเด็ดๆมาโชว์ให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ครับ
นี่คือภาพวิวนะคะ
ครับก็มีตัวอย่างนะครับก็มีพะแนงไก่นะครับแบบรส รสชาติคนไทยแล้วก็ไม่ไม่จัดมากนะครับแล้วก็ต้มข่าไก่
อ่ะนั่นน่าจะเป็นเขาตะปูนะคะ
อ่าแล้วก็ข้าวผัดมังงัดนะครับแล้วก็ข้าวซอย
น่าชัดเจ น
นอกจากนั้นก็มีต้มข่าไก่ครับต้มข่าไก่ที่เป็นอาหารพื้นบ้านที่แบบว่า
อืม
รสชาติกลมกล่อมนะครับ
อ่านี่เป็นเจ้าของเรือนะคะ
แล้วก็มีสปาเกตตี้ซอสเห็ดครับ ที่
เจ้าของเรือค่ะ เจ้าของเรือ
ได้นะครับ ช่วงนี้